สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ วันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยราชนะคะ พาลงพื้นที่ติดตามการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร กับพี่สกาวใจจ๋านะคะ เราไปดูสิคะว่าข้างในมีอะไรไปเลยกันเลยค่ะ
วันนี้นะคะพี่สกาวใจนะคะ ก็จะพาพวกเรามาเยี่ยมชมสวนของเรานะคะ ว่ามีอะไรบ้าง จากที่เราทำไปคลิปไปเฟส1แล้วนะคะ อันนี้ต่อด้วยเฟส2ค่ะ วันนี้นะคะ ก็เชิญชมสวนสกาวใจได้เลยค่ะ
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอห้วยราชได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสวนผักของพี่สกาวใจ จากการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่แผนปฏิบัติการ 90 วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
นี่ไง
จากการเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ทำให้พี่สกาวใจ
หน่อไม้ สมบูรณ์มาก เนี่ย
มีผักกินเองในบ้านปลูกผักที่กินกินผักที่ปลูก
ต้นนี้เลย ออกมาสองหน่อเลยเนี่ย
ต้นนะคะ
ประหยัดรายจ่ายเพิ่มรายได้
นี่ไงนี่
โอ้น
ให้แก่ครัวเรือนอีกด้วย
ี่นะคะท่านผู้ชมคะ
นี่เลย
น
เนี่ยไม่คิดว่าเขาจะปลูกง่ายเลย
ี่
เนี่ยตัดเนี่ย เอามาเสียบเลย ก็เนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ย จ้ะแล้วก็ปล่อยไว้ให้มันได้เลย ตัดหนออย่างเดียวเลยทีเนี้ยเพราะว่าเราไม่ต้องไว้หนอหลักเยอะ
ใช้2ต้นก็พอ
ใช่ มันจะมีกะเพราแซมไปมีพริกมีกะเพรา
ในเฟส 2 นี้พี่สกาวใจเองก็ได้มีการเตรียมแผนการปลูกผัก เพิ่มเติมจากเดิมเป็น 10 ชนิด ซึ่งขณะนี้เองผลผลิตที่ได้กำไรอย่างมากคือการปลูกแตงกวา
ได้ทั้งเหมือนกัน นี่มันออก
ซึ่งสร้างรายได้หลัก
ตามนี้ออกหมดเลยเริ่มเลย
ให้กับครัวเรือน
นี่
อ๋อตามแง่งตามง่ามนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เนี่ย มันออกให้เรา เราจะไม่ใช้ยาคือเราจะเดินเด็ดออก
เห็ดออก
ได้ประมาณ1,000 กว่าบาทแล้วอะ
อ๋อตรงนี้นะคะ
ประมาณ 1,500แล้วนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ไปแตงอยู่ที่กิโลละ20 บาทตาม
สวนครัวกินกัน ไว้เป็นอาหาร
เนี่ยหน้าดูเนี่ยดูดิเนี่ย
ต้มยำทำแกงกินในครัวเรือน
เขาก็ออกให้เรา นี่
แตงกวานะคะ
อันนี้เราเตรียม
นี่นะคะ เป็นผลผลิตนะคะกิโลค่ะพี่
ปลูกผักไว้เป็นอา
อันนี้กิโลค่ะพี่
3 กิโลค่ะ
3 กิโลเลยเหรอคะ
ว้าว
ใจประสานรวมเลือด
นะคะแตงอินทรีย์นะคะท่านผู้ชม
สามารถเข้าเยี่ยมชมสวนของพี่สกาวใจได้ที่บ้านสวยเจริญหมู่ที่
ซื้อมาอันนี้ซื้อมา
10 ตำบลห้วยราชา อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อยู่ในความพอเพียงเรียนรู้เรียบเรียงนำมาใช้ให้ได้ เพื่อสู้